วิทยุเนชั่นและ FM 90.5 เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กันหมดสิ้นกันที่ปีเก่าเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอย่าเขาคิดมันตั้งต้นชีวิตกันใหม่ให้มันสดใสสุขใหม่ทั่วกัน เฮ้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 สุขใหม่ทั่วกัน รื่นเริงเถลิงศกใหม่ รื่นเริงเถลิงศกใหม่รวมจิตรวมใจทำบุญร่วมกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่คุณผู้ฟังทาง FM 90.5 MHz ในรายการจับชีพจรโลกค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณภารดี
สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณลักขณา
ค่ะ วันนี้อยู่กับเราสองคนนะคะ เป็นตัวแทนคุณสุทธิชัยและคุณเทพชัย
อืม
ที่ให้พักผ่อนนะคะในช่วงของเทศกาลปีใหม่ไปก่อนนะคะ วันนี้อยู่กับเราสองคนคุณภารดีศรีภาทิศลักขณาสุริยงค์นะคะ
ค่ะ
ก็คุ้นเสียงกันอยู่แล้วสำหรับคลื่นนี้
อืมก็ต้องบอกว่าบรรยากาศ เป็นช่วงที่คนกำลังเฉลิมฉลองขณะเดียวกัน
ค่ะ
คนก็เริ่มเดินทางกลับกรุงเทพแล้วเหมือนกันอืม
ใช่แล้วนะคะยอดตัวเลขของผู้เสียชีวิตนะคะ ในช่วง 7 วันอันตรายบ้านเราก็ยังเยอะอยู่เนาะ
ใช่
ค่ะ รายการที่แล้วสรุปให้ฟังไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับรายการเราเริ่มด้วยเรื่องรื่นเริงเอาเพลงเถลิงศกมาให้ฟังกันนะคะ ยังอยู่ในบรรยากาศเฉลิมฉลอง เพราะฉะนั้นเราจะไปดูที่ว่าที่ต่างประเทศที่เขาเฉลิมฉลองกันเนี่ยยิ่งใหญ่ขนาดไหนคุณปรดี
ค่ะก็ต้องบอกว่าโลกเราเนี่ยเวลามันไม่เท่ากันเนาะเขาเรียกว่ามี
ค่ะ
time zone อยู่อย่างบ้านเราเนี่ยก็รอเที่ยงคืนแต่ว่าก่อนหน้าที่จะถึงเที่ยงคืนของบ้านเราเนี่ยมันก็มีประเทศที่เขา
อืม
ได้เฉลิมฉลองก่อนเราแล้วอย่างที่ยิ่งใหญ่หน่อยที่เป็นข่าวที่หลายคนจะต้องไปรอทำข่าวเนี่ยก็ที่นิวซีแลนด์
อืม ค่ะ โอ้โห จับตานี่กล้องนี่เยอะแยะไปหมดเลยนะ
ใช่
แล้วก็ผู้คนไปแห่ไปที่นั่นเยอะ
ใช่เขาก็จะไปดูการจุดพลุที่เขาบอกว่าจะต้องสวยงามนะคะที่สกายทาวเวอร์ที่เมืองออกแลนด์เขาบอกว่าที่สกายทาวเวอร์นี่มีความสูงกว่า
ค่ะ อือฮึ
328 เมตรเลยนะ
สูงมากอะ
สูงสูงเขาเพราะฉะนั้นเวลาเขาจุดพลุก็จะสวยงาม
ค่ะ ค่ะ
จากนิวซีแลนด์แล้วถัดมาก็คือออสเตรเลีย
ใกล้บ้านเรานี่
ซึ่ง ออสเตรเลียเขาก็บอกว่าอ๋อที่ออสเตรเลียนี่เขาก็จะเข้าสู่ช่วงปีใหม่ตอน2 ทุ่มตามเวลาบ้านเราส่วนนิวซีแลนด์เนี่ย
อือฮึ
6 โมงเย็นเมื่อวานตามเวลาบ้านเรา
อืม
แล้วก็ที่ออสเตรเลียเนี่ยคนก็จะไปอยู่กันที่บริเวณโอเปร่าเฮาส์กับสะพานฮาร์เบอร์
จุดเดิมใช่ไหม
ใช่จะเป็นจุดที่ทุกทุกทุกครั้งที่เวลาเขาเฉลิมฉลองกันเขาจะต้องไป
เพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของประเทศออสเตรเลียไง
ใช่แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเขาบอกพิเศษมากเลยค่ะในรอบทศวรรษทศวรรษก็คือ10ปีเพราะว่าปีนี้เนี่ยมีการจุดพลุโดยตรงจากโอเปร่าเฮาส์ด้วย
อืม ค่ะ อือฮึ อื
ปกติที่ผ่านมานี่คือไปที่โอเปร่าเฮาส์เพื่อชมการจุดพลุแต่ครั้งนี้ที่โอเปร่าเฮาส์เองเนี่ยจุดพลุด้วยเลยใช่เขาเลยบอกพิเศษมาก
ม ค่ะ จุดขึ้นมาเองเลย อ่า ต่อเนื่องยาวนานถึง 12 นาทีดูกันเมื่อยคอเลย
ใช่ คนไปที่ออสเตรเลียนี่เป็นล้านๆเลยนะเขาบอกไปดูมันก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นเหมือนเป็นแบบสัญลักษณ์ปีใหม่ที่คนจะไปกัน
อืม อือ ดึงดูดคนจากทั่วโลก
อืม ใช่ ส่วนที่ประเทศญี่ปุ่น คนไทยเราก็ไปเที่ยวกันเยอะนะ
เยอะมากคนไทยไปญี่ปุ่นเยอะเยอะ
ไม่ ไม่เออ ใช่ก็ถ้าเกิดถ้าใครติดตามข่าวหรือมีเพื่อนฝูงดูใน Facebook ดูนั่นนี่เขาก็จะไปที่ญี่ปุ่นกัน
อืม อัพกันเออ
อ่าใช่แล้วก็ที่ญี่ปุ่นเนี่ยจุดหนึ่งที่คนญี่ปุ่นเขาจะไปรวมตัวกันตอนช่วงเที่ยงคืนเขาคือ ไปเหมือนกับเป็นสิ่งที่ เป็นสัญลักษณ์เหมือนกัน
ค่ะ
ที่วัดโซโจจิอยู่ในกรุงโตเกียวนี่แหละค่ะ
อ๋อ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 
พอเข้าเที่ยงคืนปุ๊บพระสงฆ์ที่วัดแห่งนี้จะตีระฆังใบใหญ่
ค่ะ
108ครั้ง
โอ้โห
เพราะเขามีความเชื่อว่า
ค่ะ
จะเป็นการปัดเป่าความทุกข์108ประการที่ติดตัวมนุษย์มาตั้งแต่เกิด
อืม
แต่พอดีในข่าวไม่ได้บอกว่า108ประการนี้มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างนะ
คนญี่ปุ่นก็คงจะรู้แหละนะว่า108 ประการมีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ที่โตเกียวทาวเวอร์ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับวัดแห่งนี้ค่ะก็จะมีการเปิดไฟเป็นรูปตัวเลข2014ก็คือ
อือหือ
ปีใหม่ที่มาถึงด้วย
ค่ะเกาหลีใต้ไม่น้อยหน้าเหมือนกันที่เกาหลีใต้ก็มีการตีระฆังที่หอระฆังโพซินกักในกรุงโซลนะคะก็เที่ยงคืนแล้วก็ตีระฆังกันเงงหง่างเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนเกาหลีเหนือประเทศใกล้เคียงล่ะเฉลิมฉลองเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ชาวเกาหลีเหนือเนี่ยไปรวมตัวกันที่แม่น้ำแทดง
อืม
และหอปรัชญาจูเช่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของประเทศในกรุงเปียงยางก็ชมการจุดพลุดอกไม้ไฟเช่นเดียวกัน
บางคนก็ไม่คิดว่าเกาหลีเหนือจะมีการจัดงานเฉลิมฉลองแบบนี้นะเพราะหลายคนก็ทราบว่าเขาเป็นประเทศที่คอมมิวนิสต์เข้มข้นน่ะ
ค่ะ อือฮึ ปิดประเทศ
เออ
แต่เขาฉลองกันในประเทศตัวเองไงนะฮะ
ใช่ใช่ก็อาจจะให้คนมีความสุขรับปีใหม่เข้ามาถึงอืม
ค่ะ จีนมหาอำนาจแห่งเอเชียล่ะคะเป็นไงบ้าง
โอ้ที่จีนนี่เขาก็ไม่ได้จะน้อยหน้าที่อื่นไม่ได้เลยเขาบอกว่าที่นครเซี่ยงไฮ้นะคะจัดงานเฉลิมฉลองแบบ เต็มที่แสงสีเสียงเขาจะไปจัดที่ริมฝั่งแม่น้ำหวงผู่ที่มีความยาว
อืม
1.5 กิโลเมตรเลย
กิโลครึ่ง
ใช่
โอ้โห
แล้วก็บอกว่าอันนี้เนี่ยที่แม่น้ำหวงผู่เนี่ยจะเป็นจุดชมวิวที่สำคัญที่สุดของเซี่ยงไฮ้ด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยเลือกเป็นจุดที่แสดงแสงสีเสียง
อือหือ ค่ะ
ส่วนที่กรุงปักกิ่งก็ไม่น้อยหน้านะคะ แสงสีเสียงเหมือนกัน แล้วก็มีการนำศิลปินชื่อดังมาร้องเพลงด้วย แล้วพร้อมกันนี้ที่บริเวณกำแพงเมืองจีนเนี่ยก็มีการแสดงทั้งเต้นทั้งตีกลองด้วย เรียกว่าพิเศษเลยที่กำแพงเมืองจีนอืม
อืม ค่ะ ใกล้ๆกันนะที่ฮ่องกงก็เฉลิมฉลองกันแน่นอนค่ะที่อ่าววิกตอเรียกับเกาะเกาลูนนะคะ
ค่ะ
พลุตระการตามากเลยจากตึกระฟ้าทั้ง7ของฮ่องกงแล้วก็ยังมีการยิงปืนนะคะซึ่งจัดกันมาตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2นะคะไต้หวันจุดพลุฉลองตึกไทเป101 ตึกสูงของเขาเนี่ยนะคะสูงที่สุดในโลกเนี่ยความสูง508 เมตร
อืม อืม เป็นอดีตไปแล้ว
ใช่เพราะว่าปัจจุบันไปอยู่ที่
อ่า ที่ดูไบ
เบิร์จคาลิฟาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ถูกชิงแชมป์ไปแล้ว
นะ โอ้โหที่ดูไบเขาก็อลังการงานสร้างเหมือนกันนะจุดพลุกันแถวแถวใกล้ตึกที่สูงที่สุดนี่แหละ
ใช่ อืมเพราะว่าเขา ในเมื่อเขามีตึกที่สูงที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องทำอะไรที่แบบให้มัน
อืม
ยิ่งใหญ่กันไป
เห็นบอกปีนี้ทำอะไรสถิติกินเนสบุ๊กเลยใช่ไหม่
ใช เขานอกจากจะจุดพลุประกอบดนตรีแล้วนะคะ
ค่ะ
พลุที่เขาจุดเนี่ยเขาบอกว่าทำสถิติใน Guinness Book ว่าเป็นการจุดพลุมากที่สุดในโลกกว่า 500,000 นัดยาวนานถึง
โอ้โห
6 นาที
อือหือ
แล้วก็ยิงขึ้นจากพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยกว่า 400 จุด
โอ้โห
ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์นับร้อยเครื่อง
400จุดไม่รู้จะไปดูตรงไหนเลยนี่นะโอ
เขาเศรษฐี อะดูไบเขาเศรษฐีเขาทำได้
้ ใช่ใช่แล้วก็มหาเศรษฐีก็ไปยืนเรียงรายดูกันชมพลุกันอย่างสวยงามนะคะตึกเบิร์จคาลิฟานั่นเองนะคะค่ะอย่างในอาเซียนล่ะฮะอาเซียนเป็นยังไงบ้าง
อ่าใช่สวยงามสวยงาม ใช่ อ่า ในอาเซียนก็ในประเทศเรานี่ก็มีหลายจุดนะที่เขาดาวกันแต่ว่ามันอาจจะไม่เป็นข่าวต่างประเทศไปนะ
อืม ใช่บ้านเราแถวแถวไหนบ้างล่ะนอกจากราชประสงค์แล้ว
เออ มีเอเชียทีค
เอเชียทีคก็จัดยิ่งใหญ่
อ่า แล้วรู้สึกว่าแถวรังสิตก็มีไม่แน่ใจฟิวเจอร์หรือเปล่า
อ่า
อ่า
อีกจุดหนึ่งที่คนไปมหกรรมงานวัดเลยราชดำเนิน
อ๋อใช่
ลุงกำนันแกก็มาอวยพรใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดิฉันเดินออกมาจากบ้านเอ๊ะจะไปไหนดีพาลูกมาแถวเมเจอร์รัชโยธินปีนี้เงียบ
อ่า
เออเงียบแล้วเสร็จแล้วเราก็เอ๊ะจะโผล่ไปดูแถว ก็ลืมนึกถึงตึกช้าง
ค่ะ
ก็แล้วก็ไม่ได้ไปดูแถว SCB หรือว่าสำนักงานใหญ่ของไทยพาณิชย์ก็ไม่ได้ดูว่าเอ๊ะมีอะไรหรือเปล่าพอกลับมาถึงบ้านคุณภารดีต้องรีบปีนกระไดขึ้นไปที่ห้องนอนมีจุดพลุเยอะมากแต่ว่าเขาจุดเตี้ยๆใช่ก็เห็นแต่คือรู้สึกเหมือนเอ๊ะตกลงเขาจุดตรงไหนเพราะเมื่อกี้เราไปเมเจอร์เราไม่เจออะไรเราต้องกลับมาบ้านอะไรเงี้ยก็ต้อง
อืม อ๋อ อ๋อดูจากบ้านก็เห็นอ่าชัดเจน ค่ะ อืม
มาดูพลุบนห้องนอนนะคะแต่ว่าเขาจุดแบบไม่ได้สูงมากไงก็เตี้ยๆอะไรเงี้ยโอ้โหแต่ปรากฏว่าพอหลับไปแล้วตี
ค่ะ อืม อื ม
3ยังมีคนจุดอ่ะ
ฮะ
เออเราก็แบบอะไรเนี่ย
ตายละ อันนี้ก็เกินไปนะมันตีสามแล้ว
<laughs> เออฉลองกันเกือบทั้งคืน
คนอื่นอาจจะไม่นอนแต่ว่าเรานอน
นอนแล้วใช่ค่ะอ่ะค่ะแถวแถวบ้านเรานะคะแถวแถวใกล้ใกล้เคียงเคียงแถวอาเซียนเนี่ยนะคะเห็นบอกว่ามีที่ฟิลิปปินส์ใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
ฟิลิปปินส์ก็เฉลิมฉลองน่าจะใกล้เคียงบ้านเรามั้ง
ค่ะ เขาก็จะไปดูพลุตามห้างสรรพสินค้าตามสถานที่ราชการสำคัญสำคัญเหมือนบ้านเราแหละ
อืม อืม
แต่ว่าปีนี้เนี่ยเขาบอกว่าชาวฟิลิปปินส์ได้รับการบาดเจ็บจากการจุดประทัดกว่า
ค่ะ
260 ราย
อีกแล้วเหรอทุกปีนะ
อืมใช่
โอ้โหปีนี้ 260 ราย
ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าใช้วิธีการจุดเหมือนเวลาบ้านเราเล่นประทัดแล้วเจ็บตัวอย่างนั้นหรือเปล่าไม่ทราบ
เออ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 ค่ะ
เออ ค่ะ แต่ว่า ประเทศที่ติดกับเราเลยมาเลเซียเนี่ยเขาบอกว่าการจัดงานฉลองปีใหม่นี่มีปัญหานะ
อืม อืม
ก็คือเขาอะตั้งใจจะจัดงานที่จัตุรัสเมเดกาซึ่งอยู่ใจกลางกรุงกัวลาลัมเปอร์นี่แหละก็มีการ
ค่ะ
plan กันนู่นนี่นั่นจะมีการจุดพลุอย่างงู้นอย่างนี้แต่ถึงเวลาเนี่ยงานต้องหยุดลงกระทันหันเพราะว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มหนึ่งซึ่งเขาไม่พอใจการบริหารงานของรัฐบาลนะคะ
อืม
เรื่องของการขึ้นราคาน้ำมันการขึ้นราคาสินค้าซึ่งรัฐบาลเองเนี่ยก็ไม่ได้ตอบสนองสิ่งที่ผู้ชุมนุมเขาเรียกร้องว่าให้ลดค่าครองชีพลงมาเพราะฉะนั้นเขาก็เลยฉวยโอกาสที่มีการจัดงานที่
ค่ะ อ่าฮะ เฉลิมฉลองเนี่ย
จัตุรัส เมเดกานี่แหละ
อือหือ
ไปชุมนุมประท้วงกันแล้วก็มีการขว้างปาขวดขึ้นไปบนเวทีการแสดงด้วย
แต่งชุดสีดำไปประท้วงกันนะออกหลั่งไหลเหมือนจะไปเฉลิมฉลองแต่จริงๆแล้วคือจะไปประท้วงใช่ไหมคะ
ใช่ เห็นบอกมีการใส่หน้ากากนี่ด้วยกายฟ็อกซ์
อ่า อ๋อเหรอ
ซึ่งเขาเป็นสัญลักษณ์ต่อต้าน ในหลายๆประเทศเวลาใส่กายฟ็อกซ์รู้เลยบ้านเราก็มีช่วงหนึ่งที่ใช้เหมือนกัน
ที่นิยมกันทั่วโลก อืม ค่ะ อือหือ
นั่นแหละก็เลยทำให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องไปควบคุมสถานการณ์แล้วก็เลยต้องงดการแสดงทุกอย่างงดเรื่องของการจุดพลุเฉลิมฉลองด้วยไม่ทราบว่า
ค่ะ ค่ะ อือหือ
ถ้าเราเป็นคนมาเลเซียเราคงจะรู้สึกว่าทำไมเนาะจะเข้าสู่ช่วงของแหมปีใหม่ทั้งทีมันเริ่มต้นด้วยเนี่ยปัญหาแบบเนี้ย
อื ม ค่ะ ความรุนแรง
อืมใช่
นะคะก็คือเท่ากับงานล่มไปเลยแต่บ้านเราถึงแม้ว่าจะมีการชุมนุมแต่ว่าปีใหม่นี้เขาก็รื่นเริงกันเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่เหมือนกับเขาหยุด
เออ
เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ไม่ได้เห็นเหตุการณ์แบบที่มันก่อนหน้านี้จะมีการปาระเบิดบ้างดอกอะไรนะประทัดยักษ์บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่พอคืนปีใหม่นี้มีใช่ใช่อืม
อืม ค่ะ หรือว่าทำร้ายผู้ชุมนุมก็โดนทำร้ายบ้างอะไรบ้าง ค่ะก็ เข้าสู่การรื่นเริงกันเหมือนตอนที่ต่างชาติงงตอนที่เราพักรบกัน
อืม
เมื่อวันพ่อวันที่5ธันวาคม
ใช่
นะทุกคนก็แปลกใจว่าเกิดอะไรขึ้นยังไงนะคะซึ่งน่าจะทำให้ต่างชาติเข้าใจดีมากขึ้นถึงความจงรักภักดีที่พวกเรามีต่อพ่อหลวงของพวกเรา
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ ฮะ
อ่า
แล้วเช้าจะกระทั่งเช้าวันนี้
อ้อ
แถวๆยุโรปเขายังอยู่ในช่วงเวลาที่เขาเฉลิมฉลองใช่ไหมตรงกับเช้าบ้านเรา
ใช่ใช่ ชาวบ้านเราแต่ว่าเข้าปีใหม่ที่ทางยุโรปแล้ว
อ่า
ก็หลายประเทศก็ อย่างที่บอกนะคะก็ต้องมีงาน แบบเฉลิมฉลองกันยิ่งใหญ่
ค่ะ
ที่อังกฤษเนี่ยเขาบอกว่ามีการไปดูพลุที่ริมฝั่งแม่น้ำเทมส์เลย
อืม
แล้วก็ที่สัญลักษณ์ของ
ค่ะ
กรุงลอนดอนอันหนึงก็คือลอนดอนอายที่เป็นเหมือนชิงช้าสวรรค์วงๆนั่นแหละค่ะเขาบอกประดับประดาไฟสวยงามแล้วก็จุดพลุสวยงามด้วยแต่ปีนี้ค่ะคุณลัคนา
ชิงช้าสวรรค์ อ่า ทำไม
ดิฉันฟังแล้วดิฉันอยากไปมากเลยแต่ว่าไม่สามารถไปได้เขาบอกพลุปีนี้มีความพิเศษมีกลิ่นด้วย มีกลิ่นและมีรสให้สัมผัสด้วย
กินได้ด้วยป่ะ
กินได้ด้วย
โอ้โหเนี่ยได้ยินข่าวอยู่ก็บอกว่ามันเป็นกระดาษที่กินได้อ่ะ
เขาบอก ใช่
คือจุดออกมาโดยปกติพอพลุแตกมันก็จะเป็นเถ้าถ่านใช่ป่ะ
ค่ะ
แต่อันนี้กระจายมาแล้วเป็นกระดาษที่กินได้
ใช่เขาบอกว่ามีทั้ง
อือหือ
พลุเวลาแตกออกมาแล้วนะกลายเป็นหิมะรสลูกพีชก็มีแล้วก็กลายเป็นกระดาษกินได้รสกล้วยก็มีแล้วยังมีกลิ่นด้วยนะฟองสบู่เนี่ยเป็นกลิ่นส้มเลยโปรยลงมาดิฉันว่าอีกหน่อยก็บ้านเราคงจะมีเหมือนอย่างเงี้ยเออนะ
อือหือ นั่น โอ้โห โอ้โห ฮะ เหรอ เก๋มาก เออเออเก๋น่าสนใจน่าสนใจ
เออ ใช่ใช่
อ่าฮะ
พอที่ลอนดอนมีแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยก็ที่อื่นก็คงจะต้องมีบ้างถ้าบ้านเรามีก็ดีเนาะจะได้แบบว่าไปดูแล้วกินได้ด้วยหอมด้วยได้กลิ่นอืม
อืม ใช่ ฮะ ส่วนที่สกอตแลนด์นะคะแน่นอนค่ะที่เอดินเบิร์กนะคะก็จุดพลุยิงปืนใหญ่
ค่ะ
16,000 นัดจาก 52 จุดรอบๆปราสาทนะคะคนไปสกอตแลนด์เขาก็ส่งรูปมาให้ฉันดูก็อิจฉาอีกที่หนึ่งนะคะลุงแจ่มคุณรู้จักลุงแจ่มไหม
อืมค่ะ อืม ค่ะ ใช่
ฮะ
รู้จัก
ลุงแจ่มของเราคือคุณวิทูล
ไปไหนนะคะ
พึงประเสริฐไปปรากแล้วส่งรูปมาให้ดิฉันอิจฉาหิมะแล้วอยู่บนปราสาทแบบสวยงามแล้วไฟประดับตกแต่งแบบสวยงามมาก
โอ้โห อื ม ค่ะ
เราก็อิจฉาตาร้อนไป
อืมค่ะก็
เออ ชมจากทีวีเอา
ไม่เป็นไรเนาะเราก็ได้ดูภาพสวยๆละ
<laughs> ฮะ ฮะ
อ่า
อ่ะอย่างยูเครนที่เพิ่งแยกประเทศออกมาไม่นานเป็นยังไงฮะมีคนไปทำอะไรยังไงบ้าง
ยูเครนนี่ถ้าเกิดจำกันได้นะคะ ก่อนหน้าจะเข้าช่วงปีใหม่เนี่ยเขามีปัญหา
ค่ะ อือหือ
เรียกร้องขับไล่ประธานาธิบดีก็สักพักหนึ่งแล้วล่ะ
ค่ะ
หลังจากประธานาธิบดีไม่ยอมลงนามข้อตกลงความร่วมมือกับสหภาพยุโรป
ค่ะ
แล้วก็หันไปทำท่าจะเอียงเอ็นไปทางฝ่ายรัสเซียซึ่งประชาชนเขาไม่ชอบไงเขาอยากไปทางสหภาพยุโรปหรือ
อื ม
EU มากกว่า
ค่ะ
ก่อนหน้านี้นี่ก็มีการปะทะกันบ้างนะคะที่จัตุรัส ที่เขาประชุมนุมกันแต่ว่าพอเข้าสู่ช่วง นับถอยหลังเขาดาวเนี่ย
ค่ะ
ประชาชนเขาก็ยังไปรวมตัวกันอยู่ที่จัตุรัสในกรุงเคียฟนะคะจัตุรัสเอกราชื
อ ม
ไปกันตั้งเป็นแสนคนเลย
ค่ะ
กิจกรรมที่เขาทำกันเนี่ยนะเขาไปร้องเพลงชาติ
โอ้ค่ะ
ผู้นำที่เป็น จัดการประท้วงซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยนะคะ
ผู้นำฝ่ายค้านค่ะ
เขาบอกว่าเขาหวังนะว่าจะสร้างสถิติให้คนมาร่วมร้องเพลงชาติพร้อมกันมากที่สุดในโลกโดยต้องการจะทำลายสถิติเดิมของอินเดีย
ค่ะ ค่ะ
อินเดียเขาทำไว้เมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วนะคะ
อือหือ
121,653 คน
ค่ะ
แต่ณตอนนี้เนี่ยเราก็ยังไม่มีตัวเลขว่าเขาทำลายสถิติหรือเปล่า
อืม ไม่เยอะนะที่ฉันกำลังนึกถึงคนที่อยู่ที่ราชดำเนินเวลาไปกันเยอะๆลองจัดแบบนี้สิจัดร้องเพลงชาติอ่ะ
อืม อืม ค่ะ
เออเพราะพวกเราอยู่กันที่นั่นเยอะเยอะอยู่นะคะที่ฉันว่าน่าจะทำลายสถิติได้เนาะเออแต่ไม่รู้เขาจะนับเป็นกิจกรรมอย่างนี้หรือเปล่าเพราะมันเป็นกิจกรรมในการประท้วงไง
น่าจะมากใช่ไหมเออค่ะ เออ ค่ะ
อ่า
นั่นแหละก็เลยเป็นสิ่งที่เขาบอกว่าอ่ะถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงที่ขับไล่ชุมนุมประท้วงเขาก็ยังหันมาเฉลิมฉลอง
ค่ะ อ่าค่ะ
ปีใหม่เหมือนกัน
ส่วนที่รัสเซียกรุงมอสโกเห็นบอกว่าปีนี้อุณหภูมิเนี่ยไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ไม่มีหิมะตกด้วยเพราะว่าสูงเกิน0
ค่ะ
องศา
ใช่ปกติทุกปีเขาบอกว่าอุณหภูมิมันจะต้องต่ำกว่านี้จะต้องหนาวกว่านี้บ้านเราเนี่ยเจอ0
โอ้ เออ ค่ะ
องศาเราอาจจะบอกว่าอุ้ยหนาวจังแต่รัสเซียบอกอุ่นจัง
แย่เลย <laughs>
<laughs> ไม่เคยเจออุ่นอย่างนี้
เขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยปีนี้มันไม่คึกคักมันไม่มีความสุขเลยเพราะอุณหภูมิมันอุ่นมากเนี่ยนะคะ
เออ ใช่
ก็เลยชมความสวยงามของพลุชดเชยไปเนี่ยนะคะ
อืม
โอ้ย
แต่ที่รัสเซียนี่ก็เพิ่งเกิดเหตุระเบิดพลีชีพนะคะที่เมืองโวโกกราดแต่ว่า
ค่ะ อืม
ถึงแม้จะเข้าสู่ช่วงปีใหม่เนี่ยเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้ทำให้มีปัญหาใดๆคนก็ยังออกมาชมพลุแต่ว่ามันจะต้องเพิ่มเรื่องของการรักษาความปลอดภัยมากขึ้น
ค่ะ อืมค่ะก็คงสำรวจได้แค่นี้นะคะเวลาก็ใกล้จะหมดแล้วคุณภารดีมาพูดถึงเรื่องดีๆที่เราชาววิทยุเนชั่นร่วมกับพันธมิตรต่างๆนะคะทำให้แก่ผู้พิการทางสายตาหน่อยเป็นการบอกบุญแล้วก็ร่วมกันทำบุญกับคุณผู้ฟังทางบ้านด้วยนี่แหละค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เป็นการทำกิจกรรมเพื่อที่จะต้อนรับปีใหม่เหมือนกัน
อืม
เรามีโครงการห้องสมุดเสียง Nation Digital Voice
ใช่ค่ะ เมื่อวันที่ 24 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ เราก็ไป ปิดโครงการนี้ แล้วก็รวมถึงเลี้ยงฉลองทั้งคริสต์มาส แล้วก็ปีใหม่ให้แก่น้องๆผู้พิการทางสายตา
อืม
สนุกสนานมากคุณภารดี
ดิฉันไม่ได้ไปิเล่าให้ฟังหน่อย
ด ฉันก็ปล่อยคุณภารดีทำงานอยู่ที่ออฟฟิศนะคะ แล้วเราก็ไป
ค่ะ
เป็นงานที่ยาวนานและมาราธอนมากดิฉันก็กลัวเด็กๆจะเบื่อหรือเปล่าเพราะว่าจัดกันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึงบ่าย 2
น้องๆที่ไปอายุประมาณไหน
ตั้งแต่อนุบาลจนกระทั่งถึง
อืม
มัธยมต้น
ค่ะเขาเรียกว่าหลายวัยเลยอ่า
นะคะ ใช่ตอนแรกๆเราก็โอ้โหจัดงานยาวนานขนาดนี้ทำไมจัดยาวจังแต่เอาเข้าจริงเข้าจังเลิกเกือบ 4 โมงเย็นนะคุณ
อืมเด็กๆสนุกกัน
เพราะว่า ใช่มีวงดนตรีถึง3วงจาก3มหาวิทยาลัยมีมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะมีมหิดลแล้วก็มอเนชั่นของเราแต่มอเนชั่นของเราโชว์ศักยภาพตอนบ่ายน้องๆดิ้นกันตลอด
ค่ะ ค่ะ อื ม อือหือ
ก่อนที่จะ วงของมหาวิทยาลัยจะได้ขึ้นถูกน้องๆยึดวง เพราะน้องๆผู้พิการทางสายตาที่นั่นมีความสามารถทางดนตรีมาก
อ๋อ เขาเล่นกันเองเลย
ใช่ก็ดิฉันก็คงจะแบบไปหาพี่ๆมั้งว่าพี่ๆจะ เล่นเปียโนยังไงนะฮะพี่ๆจะตีกลองยังไงอะไรไงสักพักหนึ่งเขาใช้วิธีคลำนะคลำหาอะไรอยู่ตรงไหนสักพักหนึ่ง
อืมอืม ค่ะ อ๋อ
คือ เข้าไปยึดวงจากพี่ๆเลยแล้วก็เล่นกันเองมีนักร้องก็ร้องเสียงโอ้โหนักร้องเสียงทองมาก
เออ ค่ะ
โอ้เล่นดนตรีได้ทุกชนิดแล้วก็ร้องเพลงได้ดีนะคะพอพี่ๆขึ้นไปร้องทีนี้มีน้องบอกว่าหนูร้องเพลงดีหนูอยากร้องด้วย
อืม ค่ะ
เด็กๆขอแสดงความสามารถแต่ให้แสดงความสามารถได้ไม่หมดทุกคนเพราะว่าเวลามันล่วงเลยเยอะแล้วเราก็แจกของขวัญน้องๆเยอะมากคือ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เอาไปแบบจนกระทั่งแบบแจกไม่หมดอ่ะมีผู้ใหญ่หลายๆใจดีหลายๆท่านก็นำของไปแจกให้เราด้วยเนี่ยนะคะแต่ว่าเราแจกไม่หมดคุณภารดีเนื่องจากว่า
อืม
น้องๆจำนวนน้องๆมีน้อยกว่าของก็เลย
อ๋อ
ขออนุญาตว่ามอบให้ผู้อำนวยการโรงเรียนหรือว่าครูใหญ่ไว้สำหรับทำกิจกรรมอื่นๆต่อไปื
ค่ะ อ ม
มีผู้ใหญ่ใจดีร่วมกับเราเยอะมากนะคะแล้วก็โครงการห้องสมุดเสียงเนี่ยนะคะน่าจะยังคงมีต่อไปเพราะผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านบอกว่าขอให้ทำต่อเถอะ
ค่ะ ค่ะ หลายๆคนก็อยากมาอ่าน
ยังมีคนอยากมาอ่านอยู่ใช่ไหม
เออหนังสือเสียงนี่ก็คือการมาอ่านหนังสือให้กับน้องๆผู้พิการทางสายตาได้ไปเปิดฟังเอ๊ะสรุปแล้วเราได้ทั้งหมด
ค่ะ
ประมาณกี่เล่มอะคะ
ตอนนี้ก็ประมาณ70กว่าเล่มแล้วคุณภารดี70กว่าเล่มนี่ยังไม่รวมคนในเครือเนชั่นยังไม่รวมพวกเรานะ
อืม อืม
เพราะว่าพวกเราบางคนก็ยุ่งๆอยู่ยังไม่ได้ไปอ่านนี่นะคะเฉพาะคุณผู้ฟังแล้วก็
ค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีบางท่านสปอนเซอร์บางส่วนที่ร่วมกับเราในการทำนะคะวันนั้นก็มีคุณหญิงอุไรวรรณสิรินุพงศ์ท่านประธานมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะคะมารับมอบโครงการจากคุณเอี่ยมศรีบุญหาชัยรัตน์กรรมการอำนวยการฝ่ายปฏิบัติการบริษัท เนชั่น Broadcasting Corporation จำกัดมหาชนเนี่ยนะคะเป็นผู้ส่งมอบโครงการแล้วก็คิดว่าปีนี้น่าจะยังทำอยู่เพราะว่าหลายๆท่านบอกว่าอยากให้ทำต่อไป
อืม อืมเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังท่านไหนที่สนใจอาจจะเคยมาอ่านแล้ว
อือฮึ
อยากจะอ่านอีกหรือว่าบางท่านเนี่ยตอนแรกโทรศัพท์มาติดต่อแต่ว่าไม่สะดวกจะมา
ค่ะ อืม
ก็เรายังเปิดกว้างอยู่เดี๋ยว
ใช่ค่ะต้องติดตามต่อ
รอฟังข่าวใช่
ต้องติดตามฟังทาง 90.5 เมกะเฮิรตซ์นี่แหละนะคะว่าโครงการเราจะเริ่มอีกทีเมื่อไหร่นี่นะคะวันนี้เราสองคนหมดเวลาและเวลาเต็มเอียดเลยนะคะก็กลับมาพบกับเจ้าของรายการน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้เนาะ
ค่ะ
ขอบพระคุณในการติดตามรับฟังรายการเราสวัสดีปีใหม่อีกครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย